ไม่รู้ว่าจริงหรือปลอมแต่ใจมันยอม
เปิดเซฟได้แล้วเหรอครับพ่อ
ไอ้แต่นายมันคงคิดว่าพ่อไม่ฉลาดกว่ามันมั้ง ไม่คิดว่าพ่อจะรู้ว่ากลอนที่ให้แอบผาท่องเป็นรหัสเปิดเซฟ
นี่ แล้วพ่อได้อ่านพินัยกรรมอาดนัยปะครับ อาดนัยเขียนว่าไงบ้างอะ
เขาบอกว่ายกทรัพย์สมบัติทั้งหมดให้ไอ้พงษ์ แต่ถ้าไอ้พงษ์มีอันเป็นไป ก็ยกให้ไอ้พัด แต่ถ้าไอ้พัดมีอันเป็นไป ก็ยกให้พ่อ
พ่อก็ให้เชิดไปฆ่าไอ้พัดเลยดิครับ
ไอ้เชิดเพิ่งฆ่าไอ้พงษ์ไป เกิดให้ไปฆ่าไอ้พัดอีกแล้วพลาดตำรวจก็ตามจับได้สิ ใช้วิธีการของพ่อดีกว่า จะไม่มีใครรู้เลยว่าไอ้พัดมันตายเพราะถูกฆ่า
โอ๊ย เป็นไง หายร้อนยัง
ก็ดีขึ้นบ้างนะครับขอบคุณครับ
ไม่เป็นไร ดีละ เป็นไรอีกอะ
ผมอยากจะอ่านหนังสือ แต่ผมลุกขึ้นไปอ่านไม่ไหวเลยอะครับ คุณจี ช่วยอ่านหนังสือให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับ
ได้สิวันก่อนน่ะฉันซื้อหนังสือมาใหม่เดี๋ยวฉันเอามาอ่านให้ฟังนะ
เข้าเร็ว
นี่ สดๆร้อนๆเลยจะอ่านให้ฟังนะ
เออ
เอาเรื่องไหนดีอะ
ยังไงก็ได้เร็วเข้า
เอาดวงก่อนป้านี่เขาว่าเล่มเนี้ยดวงแม่นมากเลย หรือจะเอาเครื่องสำอาง <laughs> แต่งหน้าป้า ชอบเรียนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เขาทำนายว่าคุณเนี่ยนะเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ชอบวางแผนชอบวิเคราะห์ชอบสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆแล้วก็บอกว่าคุณเนี่ยมีความมานะอดทน ตรงปะ
คือผมว่านิสัยของคนส่วนใหญ่มันก็เป็นแบบนี้นะครับไม่ใช่เฉพาะคนที่ชอบเรียนวิชานี้หรอกครับ
ขวางโลก อ่ะ เปลี่ยนหัวข้อก็ได้ ทำนายนิสัยจากชุดนอนที่ใส่
เออ เปลี่ยนเป็นเรื่องอื่นดีกว่าไม่อยากฟัง
นี่งั้นมาอันนี้เลย อันเนี้ยเป็นสาเหตุที่ทำให้ฉันซื้อหนังสือเล่มนี้เลยแหละ ข้อปฏิบัติในการออกเดท
นี่คุณออกเดทตั้งกี่ครั้งแล้วยังต้องอ่านอีกเหรอ
อ่ะ ก็เพื่อความมั่นใจอะ ข้อหนึ่ง ต้องเชื่อมั่นในตัวเอง
นี่คุณไม่ออกเดทมันก็ต้องเชื่อมั่นในตัวเองอยู่แล้ว
ข้อสอง ต้องมีเหตุผล
นี่คุณคนเราจะทำอะไรก็แล้วแต่มันต้องมีเหตุผลทั้งนั้นน่ะ
นี่ ถ้าคุณจะแย้งฉันทุกข้อแบบนี้แล้วก็ ไม่ต้องฟังแล้ว
คุณจีครับคุณจีครับผมไม่ได้แย้งครับผมพูดความจริงครับคือหนังสือของคุณน่ะ มันไร้สาระครับมันมีแต่เรื่องผู้หญิงนี่คุณเปลี่ยนไปเอาหนังสือที่มีสาระมาอ่านให้ผมฟังดีกว่า
ถ้าไม่เห็นว่าคุณเนี่ยช่วยฉันจากไอ้ผีบ้าพวกนั้นแล้วก็ ฉันไม่เสียแรงมาดูแลคุณแบบนี้หรอก
รู้แล้วนะไปเอามาเร็วไปเอามาเร็ว
โอ้ย ท่านลุง แหมวันนี้มาแปลกนะคะเคาะประตูด้วย มาเยี่ยมให้ Khun Phee ใช่ไหมคะเขาฟื้นแล้วล่ะค่ะ
โอ้ยลุงรู้แล้วล่ะมันฟื้นน่ะนี่ลุงกำลังจะตามมันไปซ้อมการแสดง
โอ้โหท่านลุงคะเขาเพิ่งจะฟื้นเนี่ยจะให้เขาไปซ้อมเลยเหรอคะ ไม่ให้เขาพักร่างกายให้มันแข็งแรงก่อนเหรอคะ
<laughs> ก็มันนั่นแหละลงไปตามลุงแล้วมันก็บอกว่ามันน่ะแข็งแรงแล้วแล้วมันเองนี่แหละมาชวนลุงไปซ้อมการแสดงกันเถอะ
นี่ ตกลง ว่าคุณฟื้นนานแล้วแล้วก็ ลงไปหาท่านลุงแล้วด้วย
ใช่ครับ
นี่คุณหลอกฉันใช่ปะ
โอ้นี่คุณจะใช้คำว่าหลอกสิใช้คำว่าล้อเล่นพูดเล่นอะไรเงี้ยคือผมไม่ได้คิดว่าคุณจะดูแลผมจริงๆ
โกหก ไอ้ผี หลอกลวงไอ้ผีบ้า
จีครับเหนื่อยไหมฮะ
อย่าคิดว่าฉันทำอะไรคุณไม่ได้เนี่ยแล้วฉันจะยอมแพ้นะ คอยดูนะฉันนี่จะสาปแช่งคุณทุกวัน ให้คุณเนี่ยโดนยมทูตจับตัวไปเลย
ฮะ เฮ้ย
เอาแล้วท่านลุงกับคุณด็อกเตอร์ล่ะครับ
อยู่ข้างบน
ไหนบอกจะซ้อมทำไมยังไม่ลงมา
อื
เร็วเร็วเร็วพ่อหมอจี ฉันได้ลูกทัวร์ครบแล้ว
ฉันก็ได้วัดได้รถรับลูกทัวร์แล้วก็จองร้านอาหารเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน
ส่วนผมเก้าอี้การแสดงเวทีก็พร้อม
เอ๊ะ แต่ว่าพวกเรายังไม่เคยดูการแสดงที่พ่อหมอเตรียมเอาไว้เลยนะคะแล้วจะแน่ใจได้ยังไงว่าจะสนุกแล้วก็น่ากลัวเหมือนผีจริงๆมาแสดง
ผมเอาหัวไปประกันเลยนะครับ ว่าต้องสนุกตื่นเต้นเร้าใจน่ากลัวขนลุกเหมือนผี1,000,000%แน่นอนครับ
ถ้าพ่อหมอมั่นใจขนาดนี้เนี่ยนะคะแสดงว่าทุกอย่างพร้อมถ้าอย่างนั้นเรามากำหนดวันออกทัวร์กันเถอะ
จักรแลดำไปหน่อยนะครับ
มะรืนนี้ต้องไปทำงานขอกลับบ้านดึก
จ้า
ท่องกฎการเป็นผัวฉันมาให้ฟังเดี๋ยวนี้
ข้อ1ไม่ต้องทำงานนอกบ้านแต่ต้องทำงานบ้านทุกอย่าง ข้อ2ห้ามมองผู้หญิงอื่นเด็ดขาด ข้อ3ห้ามกลับบ้านเกิน5 โมงเย็น ข้อ4ถ้ากลับเกิน5 โมงเย็นให้พกเมียไปด้วย
แกเลือกมา ว่าจะเลือกข้อ3หรือข้อ4
เมียจ๋า หัวจ๋าเนี่ยไปทำงานสำคัญจริงๆอะให้เมียจ๋าไปด้วยไม่ได้จริงๆอะจ๋า
แปลว่าแกเลือกข้อ3
อุ้ย ไม่ได้เลือกเลยอะ
ฉันเลือกให้ เพราะแกไม่ให้ฉันไปด้วย
อุ้ย
ไปจัดกับข้าวมาเดี๋ยวนี้ฉันหิว
โอ้แต่ว่า
ไม่ต้องแต่ ก็ในเมื่อแกไม่ให้ฉันไปด้วย แกก็อย่าหวังเลยว่าจะได้ออกไปจากบ้านนี้หลัง5 โมงเย็น เหว
จ้า
ดูก่อนนะครับว่าชอบไหม ถ้าไม่ชอบเนี่ยพี่จะให้ลูกน้องที่บริษัทแก้ไขแล้วก็ปริ้นให้ใหม่ครับ
เฮ้ย สวย สวยมากเลย
ดูสิ
นี่
สวย
อย่าเวอร์ได้ปะ
ไม่ได้ว่าก็มันสวยจริงๆนี่
เออสวยสวยสวยจ้าสวย แหม พูดเรื่องบัตรไปตอนบ่ายเนี่ยตอนค่ำก็ได้แล้วพี่ไม้ทำงานเร็วจังเลยนะคะ
คือเดี๋ยวนี้โลกมันหมุนไปเร็วนะครับช้าไปเดี๋ยวจะไม่ทันคนอื่นเขา
แต่ว่า บัตรมีรูปผีแบบนี้เนี่ยลูกทัวร์เห็นจะไม่กลัวจนไม่กล้ามาหรอ น่ากลัว
ไม่กล้ามาก็ไม่เห็นเป็นไรนี่เพราะยังไงเนี่ยนะเราก็เก็บตังค์ก่อนที่จะให้บัตรอยู่แล้วอ่ะ นี่ฉลาด พี่ไม้อยู่ทานข้าวด้วยกันก่อนนะคะ
คือ พอดีพี่นัดเพื่อนคุยงานนะครับต้องไปทานกับเพื่อนครับ
อีกแล้วว่าเสียดายจังเลยอะค่ะ
ไว้ครั้งหน้าพี่มาทานด้วยแน่ๆครับ
แล้วแต่ พี่ไม้สะดวกนะคะ แต่ว่าวันนี้ ก่อนกลับ ขอเวลาสุดสัก5 นาทีนะคะ
แหม หล่อ smart สมกับความสวยของน้องสุดเลยนะคะ <laughs> สมกันอย่างกับกิ่งทองใบหยกห่อหมกใบยอ
สุดว่าเราข้ามเรื่องนี้ไปก่อนดีกว่าค่ะ
นะคะ
เขินเหรอครับ
ค่ะ สุดกับพี่ไม้มีอะไรจะให้พี่ระดานะคะ
อย่าบอกนะคะว่าการ์ดงานแต่งงาน
สุดเพิ่งเรียนจบนะคะไม่รีบร้อนขนาดนั้นหรอก
อ๋อ
บัตรทัวร์นะคะ
อะไรคะ ดูเซ่อ้าว ว้าว มะรืนนี้
ใช่ค่ะ
ว่างพอดีเลยค่ะพี่ไปแน่นอนชัวร์ <laughs> อยากไปอยากไปอุ๊ยตายตาย ลืมค่ะทำกับข้าวค้างไว้ยังไง <laughs> พี่ขอตัวก่อนนะคะ วันหลังว่างๆขอเชิญคุณไม้รับประทานกับข้าวของระดาได้นะคะที่บ้าน
สุดด้วยใช่ไหมคะ
เต็มที่ค่ะ
พี่ค่ะบ๊ายบายค่ะ
ไปก่อนนะคะ ตาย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  แหมเหมาะสมก็ดีนะคะคู่นี้ น่ารักน่ารักชอบชอบว้าว รถจอด
รถค่ะ สุดขอบคุณพี่ไม้มากนะคะที่ อยู่เป็นเพื่อนสุดคุยกับพี่ระดานะคะ
พี่ เป็นได้แค่เพื่อนสุดแล้วครับ
สุดก็อยากให้เป็นมากกว่าเพื่อนนะคะแต่ก็เกรงว่า พี่ไม้จะไม่สะดวกอะ
สะดวกมากครับ พี่ยอมเป็นทุกอย่างที่สุดต้องการเลยครับ พี่รักสุดนะครับ
เออ รักเหรอคะ คือว่า เราเพิ่งเจอกันไม่กี่วันเองอะค่ะ คำนี้มันไม่ เร็วเกินไปหน่อยเหรอคะ
สุดเชื่อเรื่องรักแรกพบไหมครับ
เชื่อค่ะ
ถ้าสุดเชื่อ คำว่ารักของพี่ก็คงจะไม่เร็วเกินไป เป็นแฟนกับพี่นะครับ
เออ ค่ะ พวกเราสู้ไหมสู้สิสู้สิพวกเราเก่งไหมเก่งสิเก่งสิทั้งสู้ทั้งเก่งชนะไหมชนะไหมชนะสิชนะสิ